สวัสดีค่ะพบกับช่องน้องหยกกินแซ่บไปแล้วนะคะ วันนี้แม่น้องหยกได้เมนูตำซั่วนะคะ หรือว่าตำขนมจีนเราเนี่ยแหละค่ะ มาเด้อจ้าเด้อมากินตำขนมจีนกับแม่น้องหยกนะคะ ผักเคียงก็มี ผักสลัดนะคะ แล้วก็ ยอดกระถินแล้วก็ถั่วพูนะคะ มาเด้อจ้าเด้อมากินกับแม่น้องหยก พูดถึงส้มตำนะคะ กินทีไรก็กินกี่ครั้งก็ไม่เบื่อนะคะ แต่ทางที่ดีถ้ากินส้มตำนะคะ กินหลายๆคนจะอร่อยนะคะ เรียกพี่เรียกน้องเรียกเรียกคนบ้านใกล้เรือนเคียงนะคะ มากินด้วยกันตำแบบครกใหญ่ๆ แบบถาดใหญ่ๆเลย แล้วก็ผักก็ไม่ต้องไปซื้ออะไรมากมายหรอกค่ะ ก็ตามริมรั้วเรานี่แหละค่ะ มีผักอะไรที่เรากินได้ก็กินกินไปเถอะค่ะ อร่อยนะคะ กินหลายๆคนอร่อยค่ะ แม่น้องหยกชอบนะคะ เหมือนเวลาแม่น้องหยกตำอย่างเงี้ย แม่น้องหยกช่วงจังหวะที่ลูกค้าเข้ามาเนี่ยโอ้โหดีใจมากเลยค่ะ จังหวะดีเลยค่ะ จะได้กินได้เยอะๆ กินไปด้วยคุยไปด้วยกับลูกค้าเนี่ย มันเป็นแบบว่าเป็นอะไรที่ว่าแบบ อร่อยฟินมากเลยค่ะทุกคน ผักนี่ก็เป็นถาดเลยนะคะทุกคน เดี๋ยวมาลุ้นดูว่าแม่น้องหยกจะกินหมดถาดไหมผักเนี่ย แต่วันนี้รู้สึกหิวนะคะ อาจจะหมดก็ได้นะคะ แม่น้องหยกไม่ได้บอกเพื่อนๆทุกคนสมัยว่าแต่ก่อนแม่น้องหยก ก็ขายส้มตำด้วยนะคะ ขายยำแล้วก็ ขายส้มตำขายก๋วยเตี๋ยว ส้มตำก็จะมี ตำปูปลาร้าตำไทยตำกุ้งสดตำหอยแครง ตำทะเลรวมมิตรแม่น้องหยกเคยตำนะคะ แล้วมาอีกช่วงหนึ่งก็ราคาพริกแพงมาก แพงจนถึงกิโลละสองร้อยแต่ว่าแม่น้องหยกไม่ได้ขายครกขายส้มตำแพงนะ เริ่มแรกตำปูปลาร้าก็ครกยี่สิบบาทเองนะคะ แต่ว่าโอ้โหของมันแพงทั้งผักทั้งมะนาวทั้งมะเขือเทศขึ้นไปหมด ช่วงนั้นช่วง ของแพงด้วย แม่น้องหยกก็เลยไม่ไหว ไม่ไหวก็เลยหยุดไป ไม่ได้ขายอีกเลย แล้วก็อีกเรื่องนึงก็คือบวกกับว่าแม่น้องหยกต้องดูแลลูกด้วย แบบน้องหยกขึ้นปหนึ่งแล้วอะไรอย่างนี้ แม่น้องหยกไม่ค่อยมีเวลาดูแลลูกนะคะ ก็เลยคิดว่าอยาก อยากมีเวลาดูแลลูก เพราะว่าเวลาขายของขายส้มตำขายยำก๋วยเตี๋ยวมันหลายอย่าง บางทีลูกค้าเขาเข้าช่วงเที่ยงเงี้ย บางทีมันเป็นเวลาต้องให้ คือให้ลูกกินข้าวเงี้ย บางทีลูกก็ต้องกินข้าวแบบไม่ตรงเวลาเงี้ย แม่น้องหยกก็สงสารลูก รู้สึกว่าเหมือนเราทำงานมากเกินไปจนไม่มีเวลาดูแลลูก ก็เลยคิดว่าโอ้ไม่ขายดีกว่า ขายแค่ของชำก็พอแล้ว ได้นั่งคุยกับลูก ได้ดูแลลูก คือบางทีเที่ยงตรงแทนที่เราจะมีเวลามานั่งคุยกับลูกป้อนข้าวลูก แต่บางทีช่วงเที่ยงลูกค้าเขาก็หิวข้าวหิวอะไรใช่ไหม เราก็เอาเวลาส่วนนั้นไปเป็นอย่างนั้น ทั้งๆที่เราตำด้วย บางทีเราก็คิดถึงลูกด้วย สงสารลูกด้วย ก็เลยทำให้แม่น้องหยกได้หยุด ทำส้มตำ ทำยำ ทำ อะไร ไม่ได้ทำเลยค่ะ หยุดตั้งแต่นั้นมาเลย ทีนี้ก็มีเวลาก็รู้คิดว่าคิดถูกนะคะ เพราะว่าเรามีเวลามากขึ้นอยู่กับลูกนะคะ มีเวลาสอนการบ้านอะไรลูกด้วย วันนี้แม่น้องหยกก็กินอย่างเดียวนะคะ ก้มหน้าก้มตากินอย่างเดียวค่ะ วันนี้ไม่ขอพูด แต่แม่น้องหยกก็เลยได้มาพูดแบบ เอาข้างนอกเอานะคะ
อร่อยมากค่ะทุกคน ผักนี่อร่อย ผักสลัดอร่อยค่ะกรอบ
จ้าสำหรับ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าแม่น้องหยกจะมีอะไรทานให้ทุกคนได้ดูได้ชม เดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่นะคะ ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามเข้ามาดูช่องน้องหยกกินแซ่บด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้แม่น้องหยกด้วยนะคะ สวัสดีจ้า